จำได้นะสมัยนั้นนะมึงยกมือไหว้กูปุ๊บแล้วคราวนี้มึงจะเดินไปไหนไม่รู้แล้วมึงวิ่งสะดุดไปคาบปะรองเท้ากูอ่ะเป็นกูไปบวชให้พระแล้วจำได้มึงล้มไปเนี่ยหน้ามึงนี่เหลือเท่า2 นิ้วนี่อ่อนชิบหายเลยมึงกูเมาวันนั้นน่ะไอ้ฟันหน้ามึงหายนะกูให้มึงเอาไปคิดนะว่าฟันหน้ามึงอ่ะอาจจะเป็นกูเอาคนเอาออกให้ก็ได้
ไปตีอยู่วัดอยู่ว่ามันบ่ดีตีอยู่บ้านอยู่ซ่องบ่ดีขึ้นเวทีใส่กันรถ
อย่าฟ้าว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 
โอ้ยมัน จากสมุนไพรตาไม้ไผ่ไข่แมงมุมนมแม่ห้างตั้งไก่ตีอีแม่ลูกอ่อนกินสามเงือกเงือกสามทีดีไม่ดีเมียไม่มีโอกาสใส่ผ้าถุง <laughs> สวัสดีครับผมโกไก่เก่งเพชรหนองขอน
กูมาเด็กสเปิร์มมีมันตายมึงอะอึ่งแสบมึงเจอกูได้อึ่ง
Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
รู้ครับรู้ครับดูติดตามตลอดแต่ไอคนที่ผมดูอ่ะมันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ไปก็ไปไม่ได้พี่ไปแล้วไปทะเลาะกันอีกคนไม่ถูกกันใช่ไหม
ไปรถบ่เป็นหยังหรอกคอยเว้าค่อยจากันก็ได้
ไปก็ทะเลาะกันอีกไปก็ไปตีกัน
บอกไปหยังกับบ่ไปไปเหตุการณ์เหตุงานกับบ่ไปข้าแต่เมา
คน ไปอีหยังไปก็ไปตีกันได้ซื่อ
ญาติผู้ใดมึงจังบ่ไปมึงก็ไปสิมึงก็
เกิดมาเป็นคนกับภรรยานไปดอกแต่ก็ไม่อยากไปไม่อยากมีปัญหากันแต่มันก็กวนตีนเนี่ย
อย่าไป มัน ไปตีกันอยู่พุ่นรถ
ใครแพ้ก็เป็นเพื่อนกันไอ้อึ่งอ่ะเด็กป้องแปง
มึงก็อย่าเก่งหลายใจเย็นๆข่อยก็เคยไปตีมวยคือกันอย่าไปซ่าวัยรุ่นเถอะวัยรุ่นมันธรรมดามันใจฮ้อนจังไหนล่ะบอกแล้วมันก็บ่ฟังเนาะลูกเต้าก็ได้เฮ็ดจังไหน
คนไม่เคยมีปัญหากัน
ผู้เป็นพ่อก็บ่ฮู้หยังหรอกจากผมสิว่าจังไหนล่ะ
ถ้าจะตีก็ตีเลย
ไปตีอยู่วัดอยู่ว่ามันบ่ดีตีอยู่บ้านอยู่ซ่องบ่ดีขึ้นเวทีใส่กันรถ
วายมันด่าข่อยมันป่านหมูป่านหมาเลย
โอ้ยกูกินน้ำแน่กูคอแห้งเนี่ยก็กูกินน้ำแน่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
โอ้ยมัน จากสมุนไพรตาไม้ไผ่ไข่แมงมุมนมแม่ห้างตั้งไก่ตีอีแม่ลูกอ่อนกินสามเงือกเงือกสามทีดีไม่ดีเมียไม่มีโอกาสใส่ผ้าถุง <laughs> ลงคอเด้
ผู้กองมอสครับถ้าเป็นผู้กองมอสผมไปร่วมงานด้วยครับถ้าเปลี่ยนมืออึ้งเขาบ่ค่อยกินเซนกันวะไปได้ขากันอีกเดี๋ยวโตเป็นกรรมการนะถ้าเข้าไปนะโตต้องไปคุยนะทั้งสองฟังนะ เอาไอ้อึ่งแม่งกวนตีนมองหน้าไม่ได้มีแต่หาเรื่องเวลาเมามากูไปเตะบอลแม่งก็จะล่อกูคราวนี้เจอพวกกูล่อไปซะเรียบร้อยสงกรานต์ยกมือไหว้กูอย่างดีกูจำได้นะสมัยนั้นนะมึงยกมือไหว้กูปุ๊บแล้วคราวนี้มึงจะเดินไปไหนไม่รู้แล้วมึงวิ่งสะดุดไปคาบปะรองเท้ากูอ่ะเป็นกูไปบวชให้พระแล้วจำได้มึงล้มไปเนี่ยหน้ามึงนี่เหลือเท่า2 นิ้วนี่อ่อนชิบหายเลยมึงกูเมาวันนั้นน่ะไอ้ฟันหน้ามึงหายนะกูให้มึงเอาไปคิดนะว่าฟันหน้ามึงอ่ะอาจจะเป็นกูเอาคนเอาออกให้ก็ได้ เอ้ยอึงมึงถ้ามึงเลี้ยงไก่มึงเจอกูไหมมึงต่อยไม่สู้กูเนี่ยไก่กูมีเยอะแยะถ้ามึงไม่ตีกูมึงเอาไก่มาตีกูมึงอย่าป๊อตซุ้มมึงกับซุ้มกูไหมอ่ะซุ้มกูเนี่ยซุ้มร้อยเสียบเนี่ยกูมาร์คเด็กสเปิร์มมีมันตายมึงกับอึ่งแสบมึงเจอกูได้อึ่งเต้นที่อะไรอย่างงี้เนี่ยกูเขาไม่เต้นกันหรอกไว้เขาเต้นอย่างงี้ไว้ ไปบอกหูขี่ไก่มาตีกูนะฝากไว้ด้วยอึ่ง